สวัสดีครับ คุณครูเอกชน บ้านปานนะครับ หัวหน้าฝ่ายงานปฐมวัย โรงเรียนอนุบาลยอดไม้งามนะครับ ขอขอบพระคุณผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับ ที่ส่งภาพความประทับใจระหว่างผู้ปกครองและบุตรหลานนะครับ คุณครูขออนุญาตไม่ใช้คำว่าแม่นะครับ คุณครูถือว่าผู้ปกครองทุกๆท่านที่อภิบาลบุตรหลาน นั้นล้วนเป็นคุณแม่และคุณพ่อให้กับบุตรหลานทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณน้ำใจนะครับ แล้วก็หัวจิตหัวใจผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับ ที่เข้าใจทางโรงเรียนนะครับ ในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ และสถานการณ์ในยุคปัจจุบัน อีกเรื่องหนึ่งคือ ณ ตอนนี้ผู้ปกครองรับบททั้งเป็นหัวหน้าครอบครัว คุณพ่อ คุณแม่ และบทบาทสำคัญที่สุดในณตอนนี้ก็คือ บทบาทของคำว่าครูนะครับ ได้เริ่มการเรียนรู้จากทางบ้านนะครับ จากสื่อออนไลน์ต่างๆ คุณครูขอใช้ช่องทางนี้ในการขอขอบพระคุณ แล้วก็กราบหัวใจ คุณพ่อ คุณแม่ และผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับ ที่เข้าใจกับสถานการณ์ยุคปัจจุบัน และเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ สุขสันต์วันแม่แห่งชาติปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้ง เหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนว่าใจอ่อนล้ากลับแข็งแกร่ง เหมือนคนกำลังมีรัก เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหาย เหมือนร้ายนั้นกลายเป็นดีมากเหมือน ที่ฉันนั้นได้มาพบกับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหนจะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร โอ้เธอ ทำให้ฉันรู้จัก ความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไขใด ได้มา มีเธอนั้นเป็นคนให้ หัวใจ อยากให้เธอรู้ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร ว่ารักคืออะไร ได้รู้โดยไม่ต้องรอว่ารักคืออะไร